อ่ะพี่โก้คะเป็นไงคะของฝากหัวหิน
ของฝากเลยจ้า ของฝากจ้าหัวหินจ้า
อ๋อไม่มีอะไรครับก็พอดีแบบไปไปเที่ยวทะเลแล้วก็
อ่า
ก็ถ่ายรูปนานๆทีอะไรอย่าง
เออ
เออ
อันนั้นไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่เพราะว่า ช่วงเนี้ยเราก็เอ่อ ออกกำลังกายเยอะด้วยเพราะว่ามีถ่ายซีรีส์ที่เราต้องเล่นเป็นนักว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่นอกแต่
แล้วทะเลมันขาวไหมคะ
แต่มันอืม
ฮะ
ทะเลมันขาวไหมคะ
ทะเลมันขาวมากนะ
เออทะเล
ทะเลก็
เพราะว่า
เด่นมาก
ก็ขาวดีครับทะเลทรายก็ขาวดีอะไรอย่างนี้
เลือกรูปนานไหมพี่โก้แบบเอ้ยว่าตัดสินใจจะลงดีไหมอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนไม่ค่อยลงอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ก็นานก็คิดคิดอยู่นานเหมือนกันเพราะตอนแรกก็เขินๆแหละแต่ว่าเหมือนจริงๆใจใจก็คืออยากจะลงเป็นบันทึกไว้เผื่อว่าสมมุติแบบปีหน้าเราหุ่นเราไม่ได้แบบนี้แล้วก็จะได้แบบกลับมาดูเพื่อตัวเองจะได้มีกำลังใจในการออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ครับ
นอกนอกจากความหุ่นความขาวแล้วก็จะมีแบบเรื่องชมพ
คนไปโฟกัสควา
ู
ปูเออ
มชมพู
คนอยากกินนมชมพู
นมชมพู
ความชมพูอันนี้ก็
เออ
ผมผมอันนี้ผมไม่รู้ไม่ได้โฟกัสแต่ว่าพอลงไปแล้วคนมาโฟกัสเยอะผมก็เลยแบบอ๋อเหรอเขาโฟกัสกันเหรอ
เออ
ก็ตลกดีครับ
แต่คนมาแซวเราเยอะมากเลยนะคะ
อืม
คนแซวเยอะคนแซวเยอะก็ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีครับนานๆจะมีคนมาแซวที
แล้วแล้วมีต่อหน้าไหมแบบชมพูจังเลย
เออแบบไปไปเจอใครต่อใครอะไรอย่างเงี้ยคนชอบไหม
ก็เอ่อตอนหน้าเขาคงไม่ค่อยกล้าแซว <laughs> แต่ว่ามีแบบในโซเชียลอะไรอย่างงี้ใช่จริงๆหลักๆทั้งหมดก็คือเพื่อเพื่องานเพื่องานเพื่อซีรีส์ที่เราถ่ายอยู่
หลังจากนี้จะเห็นถี่ๆไหมคะ
หลังจากนี้หมายถึงในใน
ต้อง ในในรูป
ไอจี
ซีรีส์หรือว่าในโซเชียล
ในในจีในจี
โซเชียล
ในโซเชียล
พอแล้วแค่นี้พอ
ก็เก็บไว้ดูอีกไงมันต้องมีอีก
เหรอโอเคขอมือถือ
ก็อีกหลาย
อ่า
หน่อยครับ ขอโพสต์
วีโว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไอดอล
ปั้นอะไรฟิตอะไรหนักขนาดไหนพี่โก้มันถึงจะได้ขนาดนั้น
ก็ จริงๆใช้เวลา ประมาณ ห้าหกเดือนนะครับที่แบบที่เราพยายามเพราะว่า
อืม
เอ่ออย่างแรกเลยก็คืออย่างที่บอกคือทางทางผู้จัดทางอะไรเงี้ยเขาก็เน้นย้ำมาว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยเราต้องเล่นเป็นนักว่ายน้ำนะเราต้อง ต้องถอดเสื้อบ่อยต้องโชว์หุ่นต้องอะไรเงี้ยเราก็เอาวะสักครั้งในชีวิต ก็คือออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารหนักมากคุมอาหารคือถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในกองอย่างปันๆอย่างเงี้ยก็จะแซวปันๆจะแซวบ่อยมากวันนี้ก็คือจะพกแบบคือผมจะพก ข้าวกล่องไปกินเองซึ่งจะเป็นแบบเป็นสุกี้ต้มกับน้ำเปล่า
อ่า
จืดๆเลยไม่ใส่อะไรเลยแล้วก็ไม่จิ้มน้ำจิ้มเลยกินแบบจืดๆ
อืมแต่
เหมือนแบบโดนใบสั่งจาก ผู้ใหญ่
อันนี้อันนี้อันนี้คือเราก็อยากทำให้มันเต็มที่เองด้วยครับเหมือนอยากจะลองว่าถ้าเกิดว่าเราเอาจริงสุดๆแล้วเนี่ยสักครั้งหนึ่งมันจะได้ประมาณไหนแต่พอทำแล้วมันก็รู้สึกดีนะครับมันก็เห็นเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยว่าภูมิใจมันก็อยากรู้สึกว่าเออก็ทำต่อไปอีกหน่อยก็ดี
แล้วตอนนี้ทำอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ครับ
มันหนักไหมแรกๆตอนทำแรกๆแบบเอาเรื่องไหม
นะคือจริงๆผมว่าเรื่องออกกำลังอ่ะยังไม่ยากเท่าเรื่องคุมอาหาร
เออนั่นแหละ
อืม
เรื่องคุมอาหารนี่คือแบบอะไรเราก็อยากกินไปหมด
อืม
ของทอดแต่กลายเป็นของทอดกินไม่ได้ของมันกินไม่ได้ของหวานกินไม่ได้
ท้ากัน
ของชอบทั้งนั้นเลย
โซเดียมโซเดียมนี่ตัดเลยนะซึ่งอาหารไทยนี่แบบทุกคนก็รู้กันดีว่าโซเดียมเราแบบ ไม่แพ้ชาติใดในโลก ซึ่งเราก็ชอบไงแบบ
เออ
ก่อน
ยิ่งเออ
แล้วแล้วลงรูปแซ่บๆอะไรไปอย่างเงี้ยมันมีคนแบบ inbox เข้ามาอะไรอย่างงี้ไหม
แรง
อ๋อก็อาจจะมีบ้างแต่ผมยังไม่ได้เข้าไปดูครับผมเพิ่งลงไปเมื่อวานเนี่ยครับก็เลยแบบ
เออ
ลองเข้าไปดูลองเข้าไปดู
แต่เข้าไปอ่านคอมเมนต์คร่าวๆใช่ไหมพี่โก้
ดูดูดูในคอมเมนต์ของใต้โพสต์อะแต่ว่าถ้าใน inbox ยังไม่ได้เข้าไปดู ก็กลัวอยู่เหมือนกัน <laughs> ว่าจะมี
เนาะ
ว่าจะมีอะไร
เรารีบกลับไปดูเลยไหมกลับไปเช็ค
ว่าจะมีดีลจากปีศาจอะไรหรือเปล่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยพี่โก้เราหวั่นกลัวไปถึงอะไรไหมมันจะมีแบบ
ไม่ไม่ได้กลัวขนาดนั้นครับ เพราะผมมองว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ไปต่อไปเล่นด้วยหรือไปสนใจมันก็ไม่มีอะไรอะครับ
จริงๆแล้วคุณแฟนห่วงไหมคะพี่โก้
เออก็ไม่นะ ไม่ห่วงไม่ห่วงเขาก็ยินดีกับเราด้วยว่าแบบ
ต้องปรึกษาเขาก่อนไหม
ขออนุญาตไหม
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ได้ขนาดนั้น
เออต้องขออนุญาตลงไหม
ก็มีแบบอิสระให้กันและกัน
ถือว่าคืนกำไรพวกพี่เนาะ
ไม่
ก็
ไม่ใช่พวกพี่ดิ
ไม่ชาวโซเชียล
ให้ชาวเน็ต
ยังไงเอ่ยยัง
ให้
นี่ก็โฟกัสโฟกัสหนักกว่าคนอื่นอีกก็
ไงเอ่ย เอ้ยโฟกัส
ใช่
โย
เออ
แต่ถ้าถ้าอยากเห็นอีกมากกว่านี้ต้องติดตามใช่
ก็คือดูในซีรีส์ อ่ะซีซีรีส์กระแสแรงแล้วออกมาแค่ตอนเดียวตอนนี้
ครับผมก็เดี๋ยว อี พี สอง พรุ่งนี้นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามกันด้วย ก็จะมีเนี่ยแหละเรื่องราวที่ เราเองก็ยังไม่รู้อีกเยอะนะครับ คือตะกี้ยังคุยกับเอสเธอร์อยู่เลยว่า
ยี่สิบเจ็ด
ตอนนั่งอยู่ข้างในเอสเธอร์ก็มากระซิบว่าเออพี่โก้เห็นบทตอนใหม่ยังรู้ยังว่าแบบสรุปแล้วใครเป็นอะไรยังไงก็บอกเออเนี่ยเห็นแล้วก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าเรื่องเนี้ยนักแสดงลุ้นไม่แพ้คนดูเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าแบบ
ตอนนี้
คือเหมือนเขาเปลี่ยนเปลี่ยนบทอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ เอาให้ไม่เหมือนในนิยาย
อืม
อืม
เพราะว่าเขาบอกถ้าเหมือนในนิยายเนี่ยเดี๋ยวคนดูก็จะแบบเอ้ยเดาออกง่ายเกินไปเพราะฉะนั้นมันจะมีอะไรที่
เดี๋ยวคนดูเขาจะ
twist อีกเยอะครับ
แต่ตอนนี้คือคนดูก็คือเดากันไปกันต่างๆนานาทำคลิปเล่าเหตุการณ์ได้ไปหมด
ใช่
อืม
ไม่ต้องคนดูนักแสดงก็ยังเดากันอยู่เหมือนกันครับ ยังงงอยู่ใช่ครับผม
ต้องฝากติดตามเนาะพรุ่งนี้ดิ
ได้เลยครับก็ฝากติดตามนะฮะซีรีส์เรื่อง One Night Stand นะครับ ทุกวันศุกร์เวลาสามทุ่มสิบห้านะครับผม
อยากเห็นเราโชว์หุ่นมากกว่านี้ต้องดูในซีรีส์ใช่ไหม
อ่าถ้าอยากเห็นก็แบบว่ายน้ำ
มึงอยาก
อยากเห็นชุดว่ายน้ำ
แบบอะไรอย่างเงี้ยจริงจังเลย
ชุดว่ายน้ำ
ไปดู
ครับผม
เอาไม่ใช่ตอนนี้เหรอ
ยัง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 
รอดู
ก็ให้เธอเข้าแบบนะเออ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณพี่โก้ครับ
ครับผม
คือน่ากลัวกว่าชาวเน็ต